สวัสดีครับ ผมออสติน วันนี้ผมจะมาสาธิตเครื่องกรองน้ำ eSpring ร็อบจะมาเป็นผู้ช่วยผม ร็อบเชิญได้เลย เราจะสาธิตอะไรกันบ้างครับ
เราจะสาธิตให้เห็นประสิทธิภาพของ eSpring โดยใช้น้ำแอปเปิลมากรองผ่าน eSpring เพื่อให้ได้น้ำที่สะอาด ใส และมีรสชาติที่ดี เอาละครับ เราจะมาเริ่มสาธิตกันเลย คุณจะได้ไม่ต้องไปทำเองที่บ้าน เราจะใส่น้ำแอปเปิลไว้ในบีเกอร์ แล้วเติมลงไปในเครื่องกรองน้ำ eSpring เราจะเห็นว่า eSpring กำลังกรองน้ำแอปเปิลครับ คำถามก็คือว่า
eSpring จะกรองน้ำให้สะอาดได้หรือไม่
เรามาดูกัน ขณะนี้เครื่องกรองน้ำ eSpring กำลังแยกแร่ธาตุที่มีประโยชน์อย่างแคลเซียมและแมกนีเซียม พร้อมกำจัดสิ่งปนเปื้อนและสารให้โทษอย่างตะกั่วและปรอท ด้วยเทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์และเทคโนโลยีหลอดอุลตราไวโอเลตพร้อมตรวจสอบการทำงานด้วยเทคโนโลยี smart chip
เทคโนโลยี smart chip งั้นเหรอครับ
ใช่ครับ มีเทคโนโลยี smart chip ที่สามารถใช้คลื่นความถี่วิทยุในการสื่อสารไปมากับชุดไส้กรอง eSpring ได้ จึงสามารถบันทึกค่าต่างๆ เช่นการใช้งาน ปริมาณน้ำที่ใช้เป็นแกลลอนหรือลิตร และจะแจ้งเตือนให้คุณทราบว่าเมื่อใดถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง ตอนนี้ผมเห็นน้ำสะอาดเริ่มออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรินใส่แก้วทั้งสองใบนะครับ
เอาละเรามาดูกันต่อเลยครับ
นี่คือน้ำที่สะอาดใส รสชาติเยี่ยม ด้วยเทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์ เทคโนโลยีหลอดอุลตราไวโอเลตรวมถึงการตรวจสอบด้วยเทคโนโลยี smart chip ดูแล้วเป็นยังไงครับออสติน
ดูใสจริงๆด้วย
เอาล่ะทีนี้ปิดเครื่องและลองมาดื่มน้ำกัน
เชิญเลยครับ
ดื่ม
ดื่ม
เป็นน้ำที่ใสสะอาดและมีรสชาติดีจริงๆ
สุดยอดมากครับ